สวัสดีจ้า ที่นี่คือโคราช คนโคราชบ้านเอง มาทักทายกันนะ เป็นจั่งใดสบายดีบ่จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ สิบ่มีวันลืม ไม่มีวันลืม รัก ทุกคน เห็นเห็นบ้านข่อยบ่ นี่คือบ้านข่อย บ้านฉัน อยู่ในป่าเลยพี่น้อง อยู่ในป่า มีต้นไม้ใหญ่ บ้านอยู่ในป่าเด้ เป็นตาย้าน ย้านกลัว กลัว กลัวงู อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องจ๋า อยู่ไป อากาศดีแฮง เป็นจั่งใดสบายดีบ่จ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ ปลูก ปลูกถั่วไว้ ปลูกบักถั่วไว้ กำลังงาม ถั่วกำลังงาม มี มีดอกไม้นำเดะ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้ก็กำลังสวย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เอ็นดูกันเด้อ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย